นะเพื่อให้ดูได้รอบด้านนะครับ แล้วก็เพื่อประกอบการทำความเห็นนะครับ เท่านั้นผมไม่ผมไม่ก้าวล่วงความหน้าที่พนักงานสอบสวนอยู่แล้ว
แล้วก็ที่มาครั้งนี้ก็เอ่อพมก็เห็นเห็นนะว่า ว่าน้องมีลักษณะอย่างไรนะครับ
เป็นยังไงบ้างใช่
เป็นออทิสติกไหม
ก็คือเบื้องต้นน่ะก็คือได้ได้ได้มีการคุยกับน้อง แล้วทีเนี้ย สิ่งไหนที่น้องทำแล้วน้องมีความสุขในฐานะของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราก็ต้องปล่อยให้น้องทำนี่ก็ได้อธิบายกับทางพมเรียบร้อยแล้วในเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่น้องจะสอนทำเรื่องอะไร อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขก็ต้องให้เขาทำก็ต้องปล่อยให้ค่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะให้ท่านช่วยดูแลก็คือในเรื่องของการที่น้องโดนคุกคาม หรือการที่เอาอะไรที่ไม่เป็นความจริงของน้องเนี่ยออกไปเผยแพร่เนี่ยแล้วสื่อก็ยังประโคมข่าวกันไม่เลิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือท่านก็เลยเลยมีการพูดคุยกันว่าตรงนี้เดี๋ยวเราลองกระบวนการตามกฎหมาย คือพ่อการตามกฎหมายอยู่แล้ว แต่ทุกวันเนี้ยไม่ไปต้องอะไรแค่รูปพระพุทธเจ้าที่ตัดต่อหน้าน้องมาใส่อ่ะ ขนาดอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายแล้วก็ยังมีการนำมาเผยแพร่ต่อ
มาค่ะตรงนี้น้องโดนคุกคามมากน้อยแค่ไหนคะแล้วเขามา บ่นเรามาเข้าใจอะไรอย่าง
คืออย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเด็กทั่วไปนะอายุแปดขวบแป๊บเดียวอย่างเงี้ย จะอยู่สังคมยังไงเวลาไปไปโรงเรียนแล้วก็ทุกคนถามว่าเป็นเด็กออทิสติกไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นลูกหลานของแต่ละคนนะรู้สึกยังไง ลองนึกคือมองมองภาพย้อนกลับถ้าเกิดเด็กคนเนี้ยเป็นลูกหลานของท่านน่ะแล้วลูกหลานของท่านน่ะไปโรงเรียนหรือเดินตามท้องถนนเนี่ยเป็นเด็กออทิสติกเหรออย่างเงี้ยจะรู้สึกยังไง
โดนแบบนี้ใช่ ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีการอ้างไปว่า
ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะ
เทปออกรายการโหนกระแสเนี่ยตรงนี้ตอนนี้เรากำลังจะดูว่ามันผิดมารยาทของสื่อหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้เต็มใจที่จะให้ออกคือมันเป็นลักษณะที่คุณกำลังจัดรายการกันแล้วคุณโทรเข้ามาถูกไหมคะทีนี้พอลักษณะคุณโทรเข้ามาเรากำลังคุยกับพมแล้วเราก็บอกว่าโอเคเรากำลังคุยกับพมแล้วพี่ก็วางวางโทรศัพท์พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียงมันออกไปเพราะพี่ไม่ได้ดูรายการนะคะตรงนี้เดี๋ยวต้องต้องกำลังกำลังศึกษาทางทีมกฎหมายอยู่ว่าเราอาจจะต้องดำเนินคดีคดีหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้เต็มใจที่จะให้คุณเอาเสียงออกไปทีนี้ในเรื่องตรงนี้แล้วคุณมาจับมาเป็นประเด็นสำคัญว่าเรื่องตรงนี้แม่มีการถามพมเรื่องออทิสติกจริงๆไม่ใช่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันจะจบแล้วแล้วก็มีการเอาคอมเมนต์มานั่งดูแล้วก็หัวเราะกันสังเกตไหมคะเสียงพี่จะเป็นเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงซีเรียสดูแล้วบอกอุ้ยตายแล้วเนี่ยน้องมีการว่าน้องเป็นออทิสติกด้วยแล้วเราก็เลยหัวเราะกันว่าอุ้ยน้องเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วค่ะมันคนละประเด็นมันคือการเบี่ยงประเด็นค่ะให้ทางพมปกป้องน้องให้มองในมุมกลับกันเพราะว่าตรงนี้ถ้าทุกคนจะบอกว่าเป็นห่วงน้องเป็นห่วงเป็นใยน้อง พ่อกับแม่มีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏก็ต้องใช้กระบวนการของศาลแต่กรณีที่ใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีไม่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 รอกระบวนการของศาลแล้วคุกคามน้องไม่เลิกประเภทไลฟ์ไลฟ์ว่าน้องว่าเช้าว่าเย็นเปลี่ยนแปลงเรื่องไปเรื่อยๆไปเรื่องคุณพ่อมั่งเรื่องคุณแม่มั่งเป็นร่างทรงซึ่งตรงนี้มันไม่เป็นความจริงซึ่งเราเราอยู่ในลักษณะของการแจ้งความตรงนี้ก็เลยได้คุยกับทางพมเมื่อกี้ว่า ถ้าท่านจะดูแลน้องรบกวนให้ท่านช่วยดูแลตรงนี้ด้วยเพราะตรงนี้ต่างหากที่ทำให้น้องเป็นทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่น้องพูดธรรมะหรือสิ่งที่พ่อแม่กำลังดูแลน้องอยู่ไม่ใช่ ค่ะของการค่ะ ถามว่าเครียดหรือกังวลไหมคือเราอยากให้เป็นมุมมองที่เป็นความจริงที่โดนนำเสนอออกไป เพราะจริงๆเนี่ยการที่เด็กน้อยคนนึงเนี่ย ลุกขึ้นมาพูดเรื่องธรรมะตั้งแต่สามขวบกว่าแล้วก็มีการพูดในเรื่องของการสอนธรรมตั้งแต่ห้าขวบถึงแปดขวบมีผู้คนยอมรับเป็นจำนวนมากแล้วทุกคนก็พูดเป็นทางเดียวกันว่าที่ยอมรับในความเป็นน้องคือข้อธรรมที่น้องสอน ทีเนี้ยถ้าสิ่งเหล่านี้ข้อธรรมที่น้องสอนอ่ะมันโดนเผยแพร่ออกไปในในเรื่องที่เป็นความจริงอ่ะพี่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่แบบเด็กทุกคนจะกลับมาให้ความสำคัญในเรื่องของพระพุทธศาสนา เพราะจริงๆน้องไม่ได้มีอะไรที่ทำนอกเหนือจากสิ่งที่พุทธองค์สอนเลย
เดี๋ยวจะเสริมนิดนึงอย่างคำสอนที่พูดง่ายๆที่ที่ว่าวิปัสสนากรรมฐานคืออะไรนะครับคำตอบน้องบอกว่าคือการซูม
ไม่มีเลยค่ะ อืม
เราเราพิจารณาคำว่าซูมนะซูมนี่คือภาษาอังกฤษคำเดียวนะฮะ อธิการวิปัสสนากรรมฐานอธิบายด้วยด้วยความยากยากมากนะฮะแต่ก็น้องน้องสามารถทำทำสิ่งที่ยากอ่ะให้เป็นสิ่งที่ง่ายๆด้วยคำคำเดียวสั้นที่สุดในโลกและสามารถใช้ได้ทั่วโลกนะครับการวิปัสสนากรรมฐานการซูมซูมคืออะไรคือซูมน้องบอกว่าคือการใช้จิตเนี่ยซูมลงไปดูรายละเอียดเหมือนเราดูมือถือเรามองไม่เห็นตัวหนังสือใช่ไหมเราก็ขยายดูนั่นคือการซูมดูรายละเอียดข้างในนี่คือการความหมายของการวิปัสสนากรรมฐานซึ่ง ความหมายเนี่ยมันเช่นเดียวกับในพระไตรปิฎกเพียงแต่ว่าทำให้กระจ่างแจ้งง่ายและเข้าใจง่ายกว่า
ซูมเพื่ออะไรซูม